จอดเลยจอดเลย ไม่เป็นไรหนูจะไปจับ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะฮะกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel ช่อง Jast Sreepomsa คลิปนี้นะครับเดี๋ยวพามารู้จักกับ CT125 นะครับ เป็นรถตัวใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปเนาะ ก็ ในกรุงเทพเปิดตัวไปได้หลายวันแล้วล่ะแต่ว่า ก็เพิ่งมาที่ใกล้ๆบ้านผมเนาะตอนนี้อยู่ที่ร้านชาญนะครับชาญยนต์ที่สว่างแดนดินเนาะ นี่เดี๋ยวจะพาดูรอบๆก่อนนะครับ เดี๋ยววันนี้มีคนมาให้ข้อมูลด้วยนะครับนี่สาวสวย ของร้านนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมพาดูรอบๆก่อนนะครับ รอบๆก็ตัวเครื่องยนต์จะเป็น125 cc นะครับแล้วก็ สวยนะ สวยมันทำสีทำอะไรนะครับสวย ตัวนี้ก็เป็นเบรก ข้างหลังนะครับจะเป็นดิสเบรกเนาะ ดิสเบรกล้อนี่ก็จะเป็นล้อ17นิ้วนะฮะ ล้อ17นิ้ว แต่ว่าล้อตัวนี้เป็นล้อมันไม่ใช่ล้ออลูมิเนียมนะเป็นล้อเหล็กแต่ว่าทำ สีดำนะครับดำด้านแต่ก็เป็นดำด้านที่แบบเป็นประกายอ่ะเป็นมุกเป็นประกาย สวิงอาร์มก็เป็นแบบ กลมนะ เป็นแบบกึ่งๆกลมๆแบนๆนะครับ นี่ข้างหลังก็ตัวหางปลาเห็นไหม เล็กๆน้อยๆนะครับนี่ตัวกันรอยนะครับของสวิงอาร์มนะฮะ ท่อไอเสียนะครับเป็นท่อยกสูงคล้ายๆกับ CRF เนาะคล้ายๆกับ MSX ก็ยกขึ้นมา แล้วก็ เป็นตะแกรงท้ายนะฮะ ไม่มีที่จับ ไม่ใช่สิไม่มีที่เหยียบนะฮะ นี่ มาดูด้านหลังดูตูด <laughs> มันเริ่มเทิมเลยนะฮะ ไฟท้ายไฟเลี้ยวดูดิ ขยับได้นะครับขยับได้ไฟเลี้ยวนะฮะ มาดูฝั่งนี้ครับโซ่สเตอร์ นี่เต็มๆเลยนะฮะ แล้วก็บางโซ่นี่รายละเอียดเขาทำมาดีนะครับ เนี่ยถ้าสังเกตดูตัวเนื้อวัสดุมันก็จะเป็นแบบ เขาเรียกอะไรล่ะมันเป็นสากๆนะฮะ ตัวโช้คก็เป็นโช้คดำนี่ ขึ้นมาก็จะเป็นตัวนี้น่าจะเป็นกล่องเครื่องมือนะครับ กล่องเครื่องมือเอาไว้ใส่ ของเล็กๆน้อยๆจุกจิกจุกจิกตัวนี้ก็เป็นกรองอากาศเนาะ กรองอากาศก็ยกสูงขึ้นมานะครับเอาไว้ลุยน้ำลุยอะไร โดยรวม ราคาเท่าไหร่พี่
ราคาตัวนี้ตัว standard นะคะ จะอยู่ที่ 849,000 ค่ะ
800,000
ใช่
อ๋อ
80,000 84,900 84,900 ค่ะ
อ๋อ
ใช่
84,900นะฮะแต่ว่าดูงานนะครับงานมันเป็นงานพรีเมียมเลยนะ สีอะไรเขาทำออกมาสวย นี่ดู ใกล้ๆนะฮะพวกสีนะมันจะเป็นเม็ด เหลื่อมๆนะเขาเรียกอะไร <laughs> นะครับ ส่วนตัวอันนี้ก็จะเป็นสีแดงนะตัวรถสีแดง นี่สติกเกอร์125จะมีเหมือนอะไรเหมือนกรงเล็บหมีหรือเปล่า อะไรสักอย่างเป็นลายใช่ไหม
ลายค่ะ ใช่
สวยครับสวยดูรายละเอียดนี่ โลโก้แดงนี่ ถ้าเป็นคนใช้สีใช้อะไรมันก็จะมีสัญลักษณ์ เฉพาะของเขาเนาะ ไม่รู้จะดูอะไรต่อเนาะ <laughs> เพราะว่าดูรวมๆมันก็โอเคอยู่ครับสวยถือว่าสวยมาก สวยมากโอ้นี่ ล้อหน้ามีดิสเบรกมี ABS
ABS
เนาะ ABS ล้อหน้าอันนี้ก็เป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับ โช้ค บางโคน เป็นเหล็กนะ นี่มีกาดท้องให้ด้วยนี่ กาดท้องก็เป็นเหล็ก ลุยได้นะครับลุยได้สบายเลย รถเล็กเนี่ยข้อดีก็คือน้ำหนักมันเบานะฮะ เวลาลุยอ่ะเวลาเราปั้มกับรถนะมันจะทำได้คล่องตัวมากกว่ารถใหญ่นะครับ ก็แต่ว่ายางยังเป็นยางเขาเรียกว่ายางกึ่ง
ยางที่มียางในอะค่ะ เป็น IRC
อ๋อ ครับ
จะไม่ใช่ tubeless
ตัวลายยางก็ยังเป็นแบบประมาณกึ่งๆอยู่ ไม่ได้ลุยมากถ้าจะลุยจริงๆก็ไปเปลี่ยนเป็น ยางหนามคล้ายๆ CRF
อ่าใช่ค่ะ
ครับก็ลุยได้ ดูตัวไหนอีก นี่มีตัวนี้มาให้เขาเรียกว่า Start Stop Engine นะครับ
ใช่ค่ะ ตัวสวิตช์ run off
สติด ตัว CBR ไม่มีนะ
ไฟ
<laughs>
เด็ก
ไฟก็เป็นแบบ
อันนี้ลุยได้ค่ะ
ขยำ
ยางจะแบบเหนียวหนึบ ไม่หักกองแกง
อ๋อไอตัวนี้เนาะมันออก
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่มันเป็นยางหมดเลยครับ
ใช่
นี่เป็นยางหมดเลยฮะ ไม่หักครับ
โยกได้โยกได้ <laughs> คือโดนกิ่งไม้ไม่หักอะค่ะ
สวยครับสวย มีกี่ราคาพี่ราคาเดียวนี้ใช่ไหม
มีราคาเดียวค่ะเป็นอ่ะให้สาวสวยบอกราคาดีกว่าเดี๋ยวพี่บอกผิดอีก
ก็มีราคาเดียวนะคะ 84,000 เอ้ย 84,900 นะคะ
900 84,900ถูกแล้วค่ะ
มีราคาเดียว 84,900 ตัวนี้ที่วิงเซ็นเตอร์ก็มีอยู่
84,900
2 สีก็คือสีแดงแล้วก็สีน้ำตาลค่ะ
ใช่แล้ว
มีสองสีสีแดงกับสีน้ำตาลนะครับ
ใช่ แต่ว่าตอนนี้ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ เลยก็มีสีแดงนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลกำลังตามมาค่ะ
ใช่ยอดจองเป็นยังไงพี่ขายดีไหม
โอ้ถล่มทลายค่ะตอนนี้บอกก่อนเลยว่าแบบคือถ้าเกิดว่าใครที่แบบลังเลอยู่อะพี่แนะนำให้รีบจองนะคะเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่าถ้าจองเนี่ยยังมีโอกาสแบบได้รถภายในระยะเวลาเดือนหน้าอาจจะมีโอกา
ใช่
ครับ
สลุ้นแต่ถ้าเลยช่วงนี้ไปนะคะอีกทีนึงก็คือประมาณเดือน9เดือน10ละ
ครับ อีกล็อตหนึ่งประมาณเดือน9เดือน10
ใช่ค่ะ
ครับ ช่วงนี้ก็ยัง
เพราะว่าล็อตแรก ๆ ก็ผลิตออกมาเพียงแค่ 700 กว่าคันก็คือ
โอเค
ใช่ค่ะ
ตัดสินใจวันนี้ได้ขี่ก่อนใครเลย
<laughs> ไหนๆก็เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องรถเนาะโดยรวม ที่เราพูดกันเรื่องราคาเนาะราคามันก็ ด้วยส่วนตัวผมมองว่ามัน คุ้มอยู่นะเพราะว่าเขาทำมาแต่ละชิ้นเนี่ย คือเขาตั้งใจทำ นะฮะตั้งใจทำมากแล้วก็ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับพวกสีพวกอะไรเนี่ยกาดท่อเนี่ยฮะ ลุยก็ลุยได้นะครับรถเล็กลุยได้สบายอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าเปรียบเทียบกับ CRF เนาะ มันก็ไม่เหมือนกันมันคนละอันกันนะฮะ รถแบบนี้จะเป็นสไตล์แบบ แคมปิ้งนะฮะแคมปิ้ง ขี่วันหนึ่งสัก300กิโลกำลังดีนะครับ300 400นะฮะ ขี่เรื่อยๆเนาะความเร็วสัก 70-80 ประมาณนี้ฮะ แบกของไม่ต้องเป็นห่วงครับนี่ แบกของได้สบายๆสวยสวยจริงๆนะครับ ถ้าไม่มี CRF เนี่ยผมอาจจะเอาคันนี้ก็ได้นะ <laughs> แล้วก็ อะไรต่อ มีอะไรแนะนำไหมน้องบูม
ก็คันนี้นะคะเหมาะสำหรับสายลุยนะคะ ขับลุยน้ำได้นะคะ เพราะว่าเขาก็ออกแบบมาให้ เป็นเหมือนกับลุยอยู่แล้วนะคะ ทั้ง on road แล้วก็ off road นะคะ หรือว่าจะขับในเมืองก็ได้ค่ะ เหมาะสมเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบไปทริปนะคะ
อืม
หรืออยากจะไป trail นะคะ ไปที่ต่างๆเนาะไม่ได้ไปแบบเพียงแค่ตกปลาอย่างเดียวนะคะ ไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนๆอย่างนี้นะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะ
อ่าฮะ ครับ อ่ะเปิดให้ดูหน่อย
ตัวเรือนไมล์นะคะ ก็เป็นเรือนไมล์แบบดิจิตอล จ้ะ บอกง่ายๆนะคะ มีก็บอกมีปุ่มบอก ABS นะคะ ไฟสูงไฟต่ำไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็เกียร์ มีปรับทริปได้ด้วยนะคะ สามารถเซตทริป ได้ด้วยนะคะ ทริป A ทริป B
ไป
ก็จะ ไม่ขึ้น
เนี่ย
เอาตอนกดนะ กดด้วยกดด้วย น่ารัก จอดเลยจอดเลย ไม่เป็นไร หนูจะไปจับ